รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง ก่อนบ่ายคลายเครียดชุด Lovely พี ที
เฮ้ย
โอ๊ย
พวกแกวันนี้เร็วๆเข้า
เอาไปไปไปจ่าฝูงตามแล้วเว้ยไปเร็ว
เอาจ่าฝูงเลยเหรอ
เฮ้ย
มีอะไรเจ๊
พวกแกรู้กันหรือยัง
ฮะ
ว่าโควิดมันกลับมาอีกแล้ว
โอ้ไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงยังไง
มันไม่เคยหายไปไหนต่างหากล่ะ
เออ ดูฉันสิสวอปจนจมูกฉันอักเสบบวมตุ่ยเลยอ่ะ
โอ้ยหน้าบวมอยู่หรอกเอาไม้ตีระฆังสวอปอ่ะ
โอ้ ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
โอ้เจ๊
เออ
โอ้ย
อะ
นี่ยังไม่คุ้นหน้าเหรอ
ตกใจตลอดเวลา
เออแก
เออเออ
พวกแกช่วงนี้ต้องระวังกันให้มากที่สุดเลยนะคะระวังเรื่องความสะอาดให้มากกว่านี้และที่สำคัญบอกเลยตรงนี้ว่า
จ้ะ
ฉันอ่านข่าวแล้วมีแต่เรื่องเครียดๆทั้งนั้นเลยอะค่ะอุ๊ย
เว้ย
มาเปิดดูเพจอรชรจรจัดกันดีกว่า
เพจเพจอะไรนะเจ๊
เออมันมีอะไร
อรชรจรจัด
อ๋อเพจที่เขาบล็อกไปแล้วอะ
เออ
อย่าบอกนะว่าจะบล็อก
หยอกเล่น
เออไหนดูซิมี
เปิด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 
นี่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 
อะไรเจ๊ โอ๊ยนี่ขำอะไรนักหนายังไม่เห็นสไลด์ดูอะไรเลย
นี่ไง
ไหน
ฮามากเลยนี่เขาไปลำหน้าหน้ากันมาได้ตรงได้ตังกันโอ้ย
อ๋อเหรอ อู้ไหนดูซิดูซิ
ชุดเลิศนะชุดเลิศ
โอ้
หลัด
อุ้ยอุ้ยเจ๊เดี๋ยวหนูกดให้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย
กดไลค์
กดลบ อย่าเล่น
ไม่ต้องมาล้อเล่นเลยไม่ดงไม่ดูมันละอุ๊ย
อ้าว อ้าว
น้อยใจ
ใครก็ได้
จ๋า
ช่วยโหลดแอปเมคมาให้ฉันที
เจ๊แถวบ้านเรียกแอป Max Me ค่ะ
ก็ฉันไม่มีนี่
อ๋อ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 
โอ
แล้วมันมันเป็นแแอปอะไรหรอ
้
แอป Max Me นี่นี่เจ๊ฟังนะ ฟังเลยคุณกระโพดเป็นแอปกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
อืม
สะดวกสบายทุกการใช้จ่าย จะเช็คแต้มสะสมแต้มได้หมด มีอะยังมีอะยัง
อู้ฉันไม่มี เดี๋ยวเธอโหลดให้ฉันเลยนะ
อ่ะ สบายมาก เดี๋ยวโหลดให้เลย
เออ ได้
เฮ้ย ตายแล้ว
ขยันตกใจจังวะ
เจ๊
ตายตาย
ใครตายคะเจ๊
ไอ้จ๊อบ
ว้ายโอ้ยจ๊อบเขาเพิ่งมาซื้อกาแฟไปหลัดๆเองนะเจ๊
จอบร้านนั้นนะนะ
อ๋อพี่เจ๊จ๊อบเลยนะพี่จ๊อบออออโต้แบ็ค
เฮ้ย
เจ๊
มันไม่ได้ตายแต่ไอ้จ๊อบเนี่ยมันติดโควิดดูสิดูดูฉันรู้สึกว่าตัวเองอะไข้ขึ้นนะ
โอ้ย
โอ้ยเจ๊ติด
คะ
เอ้ยง่วงจริงๆเอากาแฟคอฟฟี่พันไทยให้แก้วนึงครับ เฮ้ย
ออกไปจากร้านเดี๋ยวนี้ไอ้จ๊อบ
พี่จ๊อบไปเลย ออกไป
ไล่ใคร
พี่แหละ
ก็ไล่แกนั่นแหละ
เอ้าจะมาไล่จ๊อบทำไมจ๊อบทำอะไรผิด
นี่ แค่หน้าตาก็ผิดแล้วคนอะไรคิ้วก็หนาตาก็ตีจมูกก็โตปากก็กว้าง
พี่จ๊อบอะเหรอ
นี่แหละ
ฮะโอ้ยมายืนอำตัวเองทำไมเนี่ย
ไปเลยนะ
จะไปไหนอะ
เลวจริงๆไม่รับผิดชอบต่อสังคม
ใช่
ใช่
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนต้องมารังแคจ๊อบด้วย
แกติดโควิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
แกโพสต์ในเฟซว่าแกขึ้นสองขีด
ใช่ เห็นกันทั้งสามคนนี่เลย
ใช่
ไหนไหนเปิดดูดิเปิดดู
นี่
เปิดเลยเปิด
ดิ
นี่ไง
เลยเจ๊
เจ๊ระวังดิเจ๊ยื่น
ยะ
ยืนให้ดู
เข้ามานี่นี่นี่ นี่ยังไง นี่ยังไง
มานี่
อุ้ย
อุ้ย
เจ๊ต้อง
โถ่เอ้ยที่ตรวจขึ้นสองขีดใช่ไหมเมียผมท้อง
อ้าว
นี่ที่ตรวจคัน
โอ้ยอะไรของเจ๊เนี่ยไม่ดูให้มันดีๆหน่อยล่ะ
เมียท้องสองขีดว้าย
ว้า
โอ้ยขอโทษแล้วใครจะไปรู้ล่ะก็เห็นโพสถึงขนาดเนี้ยสองขีดเชียว
โควิดที่ไหนแล้วเมียผมตั้งครรภ์เข้าไปคอมเมนต์เดี๋ยวนี้เลยเข้าไปคอมเมนต์เลย
หายไวๆนะคะ
เฮ้ย จะหายทำไมเมียท้อง เมียท้อง
ดีใจด้วยนะพี่
เอออย่าไปตื่นตูมเลยแล้วอะ
เออ
มั่วนะหลัง เฮ้ยเฮ้ยรถแห่เฮ้ยเฮ้ย คุณก็ฟังใจเฮ้ยวัดกูตั้งใจฟังว่ากว่าจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็จะติ๊กไปก่อน ก็ปิดไปก่อนและนี่คือชาติทองสาว มองดาว แวววาว ดอกพราวเฮ้ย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 และนี่คือชาติทอง
อ่ะเพื่อนเพื่อน โอ๊ย ไม่ได้ นี่อะไรกันเนี่ยนี่มาเต้นเกะกะ อะไรหน้าร้านฉัน ถ้าจะเก็บขยะไปตรงนู้นเลยพี่
ไม่ได้ไปเก็บขยะ
อ่ะแล้วมาทำอะไรอะฮะ
ก็นี่ไงคุณใบพวกเขาจะมาหานักร้องใหม่ไปขึ้นแบบ featuring กับคอนเสิร์ตเขาไง
เฮ้ยฉันเองฉันเองฉันอยากเป็นนักร้องหน้าใหม่อะ
หน้าใหม่หรือหน้าใหญ่เจ๊
ต่อยกับป่ะ
ผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ดูเขาพูดอย่างเงี้ยเลย
อยู่ล้อเล่นนะเจ๊
เขาล้อเล่นใจเย็นๆสิลุง
เจ๊ใจเย็นๆก่อนนะก่อนที่เจ๊จะเป็นนักร้องหน้าใหม่เนี่ยเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ก่อนไหมให้ดูความสามารถเลยว่าเขาเนี่ยตัวจริงหรือตัวปลอมของจริงหรือเปล่า
โชว์หน่อย
พูดอย่างนี้นะผมก็ตัวจริงนะครับ
โอ้เห็นไหมนี่ขนาดนี่ขนาด sample เล็กๆเขายังแบบปังขนาดนี้
มี auto-tune ด้วย
อ๋อต้องจูนมันของผมนะผมว่าอย่างนี้นะ
ไหนถอดลูกคอออกมาที่เดียว ตอนนี้เลยเพลงนี้กำลังดังเลย
เพลงอะไรอ่ะ
นี่ต้องเพลงนี้เลย
เพลงอะไร
โจอี้
โจอี้
โจอี้เท่านั้น
ฉันจึงเป่าคาถา ลงไหลในสร้อยที่คอเธอนั้นฉันกระชากได้ไหม
เฮ้ยจะมาเอาทำไมเรามาด้วยกันไม่ใช่โจอี้นี้
โจอี้ไหนล่ะอ๋อดูแล้ว
เฮ้ยไป
ที่เธอจะมาทำอย่างนี้นะนึกว่าตัวเธอดีแค่ไหนที่เธอจะมาทำให้ใจและใจของฉันนะมันย้อนไปกันจุกจิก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 
เฮ้ย
ไม่ใช่อีกเหรอ
ไม่ใช่โจอี้นี้
นี่โจอี้บอยนะ
นี่โจอี้กาน่า
จ้าโอ้ซาบูซาบูเฮนะซาบูซาบูเฮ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 ที่โ
เฮ้ยก่อนบ่ายคลายเครียดชุด Lovely อี ที
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
ใครมาวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ใช่เว้ย
ใช่เลยหล่อๆอย่างนี้
เฮ้ยผู้หญิงฆ่าใครทำแฉก
ใครอะแต่
คนดีๆเขาไม่เล่นกามหรอกนอกจากคนชื่อตี คนคนนี้เคยบนทางด่วนที่
นะสิบสอง
เนี่ยเขากำลังคัดเลือกนักร้องอยู่
ก็ใช่ไงผมมานี่ก็ผมมาสมัครเป็นนักร้องมาประกวดด้วยครับ
คุณพี่เหรอคะ
ครับผมจะมาร้องกับคนสวยๆอย่างคนนี้คนสวยๆอย่างคนนี้
แล้วกับหนู
ครับ
โอ้พี่ถามหนูหรือยังคะว่าหนูอยากร้องกับพี่หรือเปล่า หนูอะไม่อยากร้องกับคนกล้ามโตหรอกค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปถากถากเขาออกให้ได้ครับ
โอ้ย
ถากให้ให้เลี้ยวเหลือเท่านี้ยังได้เลยครับ
ใช่ไหมลวก
นะผมอยากร้องเพลงอ้าวยังยังร้องได้เลยเปล่าหรือว่ายังถ้าอย่างนั้นผมขอสั่งอาหารกินดีกว่า
สั่งก่อนเลยค่ะ
เอากาแฟครับ
ใหม่
เอากาแฟเอาผมเอาชา
ชา
ชาตะโนดชาตะโนดใช่นี่ไอ้ชาเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเอาไอ้นี่เลยนะครับเนี่ยเนี่ยชาไทยตะโนดกับโพดลาเต้
ได้เลยจ้า
เชิญนั่งเลยค่ะ
เดี๋ยวถ้าปรากฏตอนไหนบอกเลยนะ
ค่ะ
สั่งอะไรคะสั่งอะไรคะ
เอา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 โพดโพดโกโก้แล้วกันนะโพดโกโก้
ได้เลยค่ะ
ส่วนฉันเอา
ใครเดินมาอีกวะนะ
sparkling โซดา
เอาปากเป็นไรอะคะ sparkling โซดา
ใครมาอีกแล้วอะ
บุญบังไฟเดือนหกป่าแดงข้างระบ้างบางโปกป่าแดงข้างระบ้างบางโปกป่าแดงข้างระบ้างบางโปกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยนี่ลูกคอคุณสุดยอดมากเลยโอ้
โอ้เย็บ โอ้โหเขาบี้ด้วยนะผม โอ้ยงาม
เฮ้ยเมื่อกี้นี่แบบโจอี้เลยนะเพลงนี้คุณเข้ามาทำไมเนี่ยฮะอยู่ๆก็มาโวยวาย นี่อะไรเหรอครับ
ผมก็จะเข้ามาร้องเพลงนะครับผม
โอ้โห
ผมก็ด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เลยว่าผมก็ร้อง
ผมไม่ได้ผมอยากจะร้องเพลงกับน้องข้าวโพดเขา
อ๋อ
อยากจะร้องเลย
ไม่ได้ผมจองก่อน
ว่าไงครับผม
ผมก็แล้วแต่
แล้วแต่แล้วมาเป็นไง
ก็แล้วแต่ก็ต้องผมเพราะผมมาก่อน
อ่าไม่ได้ไม่ได้คุณโทษคุณจะมาก่อนคุณร้องได้ไงครับผม
ทำไมอ่ะ
ต้องให้คนมาทีหลังร้องก่อนดิครับผม
โอ้ยที่ไหนเนี่ยเขาต้องให้คนมาก่อนร้องก่อนสิมาทีหลังก็ไปนั่งรอเลย
ใครใคร
มึงว่าไปทักเขา
ใคร
ผมจำเขาได้เนี่ย เอ เอฟ อ่ะ
เอ เอฟ ใช่
เอ เอฟ อ่ะ เอ เอฟ ชื่ออะไรชื่ออะไร
เค
เอ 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 เอฟ เก้า
เอ เอฟ เก้า
ไป search ดูเลย
ไอ้หน้าหน้าเดิมไม่ใช่อย่างนี้นี่ อันนี้หน้าใหม่ใช่ไหม
หน้าเก่าเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
เคยดูในรูปเนี่ยที่เหมือนมนแคนอ่ะใช่ไหม
ทำไมบูบี้หนูแบบนี้คะ
บูลลี่นี่คุณจำเขาไม่ได้นี่เน็ต
ค่ะ
เน็ตเดอะไวท์
เฮ้ย
เนี่ย
เดอะไวท์
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเน็ตหน้าตาแบบนี้เลยพออยู่วงการไปนานๆนางนางหน้าเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ
แสดงว่าแม่เพิ่งเข้าวงการ
ใช่เพิ่งเข้า
หน้าก็เลยเป็นแบบนี้
นี่ ไม่น่าเลยนี่เน็ตเดอะไวท์
หน้าไม่เปลี่ยนเลย
เน็ตเดอะไวท์
ใช่ใช่
อันนี้ชอนเดอะไลออนคิง
ทำมาเนี่ยจมูกทำมาเนี่ย
ทำ
โยกได้ไหมถ้าทำมาจะโยกไม่ได้นะอันนี้ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติมากทำแบบธรรมชาติจะโยก
โยกไปนะ
โยก
วิตายวิไม่มันเหมือนมันเหมือนปลาช็อกเกอร์เลย
อันนี้รอรออีกสองวันค่ะรอให้มันเข้าที่แล้วก็จะไปเสริมอีกนิดนึง
ไหนไหนโยกใหม่
โยกโยกแรงๆโยกแรง
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยตาเหมือนเหมือนเต่าจะกินผักบุ้ง
เออ
เอาหัว
แต่ละอย่าง
นี่
เอาหัวมา
นี่ รออีกสองวันรอให้หายอักเสบก่อนแล้วก็จะไปเสริมดึงขึ้น
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวแม่นางเตียวเซียนออก
สิวเซียน
เออนั่นแหละแม่นางเตียวเซียน
โอ้ตายตาย
โอ้ยจะเสียเวลาผมจะร้องเพลงครับผมจะร้องเพลง
คุณตัดสินเลยครับว่าไงครับคุณ
ต้องให้เขามาก่อนสิเขาต้องได้ร้องก่อน
เขาต้องร้องก่อนนะ
เขาต้องร้องก่อนคุณมาทีหลังคุณต้องนั่งรอก่อน
ให้ผมระดมร้องก่อน
ได้ครับคุณ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปนั่งแล้วก็สั่งของกินเย็นๆเลยจ้า
วันนี้คุณระดมจะโชว์อะไรคะ
ขอขอขออนุญาตจะโชว์เพลงครับเป็นเพลงลูกทุ่งครับที่ทุกคนต้องรู้จักดีครับ
ลูกทุ่งไม่มีวันตาย
ครับผม
ไม่มีเล่นมุกยอดรักไปไหน
ฮะ
พุ่มพวงไปไหน
ตายแล้ว ครับผมผมจะร้องเพลงของสายันสัญญา
เฮ้ยนี่ตายแล้ว
ครับผม เมื่อประมาณปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
อันนี้ประวัติใช่ไหม
เอาไหมเอายาวๆเลยไหม
ได้เลย
ได้เลย
ผมกลัวว่าจะเสียเวลา
ไม่เป็นไรได้เลยค่ะ
ไม่เอาผมร้องเลยดีกว่า นางฟ้ายังอาย
เฮ้ยสุดยอดเลย
ช่วยเป็นแบบเออเขาเรียกอะไรนะ
นางฟ้า
นางเอก
นางฟ้าให้ผมหน่อย
อ๋อนางฟ้าได้
ดนตรี โอ้ยอดกัลยา
ใจ
เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใดทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหลบหนีเมืองอินละไม่ทวินใยดี หลบหลีหนีเทวดา แล้วมาหลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์เลยนอนภาวะคิดว่านางฟ้าลงมาให้ชม งามล้ำเนื้อคำจางปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกตึงพึ่งพายยั่ว อกตึงพึ่งพายยั่วอกตึง อกตึง ว่า
ไม่เอาแล้วไม่เอาโอเค
เขาร้องร้องคู่ครับ
ไม่ค่ะฉันไม่ร้องกับคุณแล้วค่ะ
อะไรตกลงผมไม่ได้ร้อง
ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าโชว์ไม่ผ่าน
ผมว่าถึงเวลาที่ผมต้องเฉิดฉายแล้วล่ะครับ
ทำไมเป็นไฟฉายไง
ไม่ใช่ฮะ
คุณร้องเพลงได้เหรอ
ได้สิเพราะว่าเติบโตมากับการร้องเพลงพูดแล้วจะหาว่าคุย
คุยไปเลย
วันก่อนเนี่ยผมไปร้องเพลงที่ตลาดใหม่
เป็นไง
ร้องไปครึ่งเพลงเข่งตะกร้าเนี่ยเข่งผักในสั่นพับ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 
โอ้โหเพราะพลังเสียงของคุณเหรอ
หมาเข้าไปเกา
เฮ้ย
เมื่อวานนี้เลย
เป็นไง
ผมไปร้องเพลงที่ตลาดภูมา
ตลาดภูโอ้โหแถวบ้าน
ตลาดภูกุ้ยช่ายอร่อย
ปะโถนี่แม่ยกนี่เพชรนี่ใหญ่เท่าหัวเด็กเลย
โอ้
โบกมือขึ้นมากวักกิ๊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 กเรียกผม
ลงมารับรางวัลหน่อยจ้า
เขาปารองเท้าขึ้นมาแล้วปาไม่ถึงให้ผมเก็บให้หน่อย บอกว่าเขาปาข้างซ้ายมาไม่ชอบอยากได้ข้างขวามากกว่า
บ้าสะสมรองเท้า
<laughs>
ก่อนบ่ายคลายเครียดชุด Lovely ทีที น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
แกรู้กันหรือยังว่าโควิดมันกลับมาอีกแล้ว
โอ้ไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงยังไง
มันไม่เคยหายไปไหนต่างหากล่ะ
โอ้ ก็ดูฉันสิสวอปจนจมูกฉันอักเสบบวมตุ่ยเลยอ่ะ
หน้าบวมอยู่หรอกเอาไม้ตีละครังสวอปอ่ะ
โอ้ ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย แค่หน้าตาก็ผิดแล้วคนอะไรคิ้วก็หนาตาก็ตีจมูกก็โตปากก็กว้าง
พี่จ๊อบอะเหรอ
นี่แหละ
โอ้ยมายืนอำตัวเองทำไมเนี่ย
ไปเลยนะ
จะไปไหนอะ
เลวจริงๆไม่รับผิดชอบต่อสังคม
ใช่
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนต้องมารังแคจ๊อบด้วย
แกติดโควิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยฉันเองฉันเองฉันอยากเป็นนักร้องหน้าใหม่อะค่ะ
หน้าใหม่หรือหน้าใหญ่เจ๊
ไปไป
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ก็ดูเขาพูดอย่างเงี้ยเลย
หนูล้อเล่นนะเจ๊
เขาล้อเล่นใจเย็นๆสิลุง
ผมจำเขาได้เนี่ย เอ เอฟ อ่ะ
เอ ใช่
เอ เอฟ อ่ะ เอ เอฟ อะไรนะชื่ออะไรชื่ออะไร
เค
เอ เอ เอฟ เก้า
เอ เอฟ เก้า
ไป search ดูเลย
ไอ้หน้าหน้าเดิมไม่ใช่อย่างนี้นี่ อันนี้หน้าใหม่ใช่ไหม
หน้าเก่าเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ย
เคยดูในรูปเนี่ยที่เหมือนมนแคนอ่ะใช่ไหม
ทำไมบูบี้หนูแบบนี้คะ
เมื่อวานนี้เลย
เป็นไง
ผมไปร้องเพลงที่ตลาดภูมา
ตลาดภูโอ้โหแถวบ้าน
ตลาดภูกุ้ยช่ายอร่อย
ปะโถนี่แม่ยกนี่เพชรนี่ใหญ่เท่าหัวเด็กเลย
โอ้
โบกมือขึ้นมากวักกิ๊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 กเรียกผม
ลงมารับรางวัลหน่อยจ้า
เขาปารองเท้าขึ้นมาแล้วปาไม่ถึงให้ผมเก็บให้หน่อย เนี่ยอยากจะบอกว่าเขาปาข้างซ้ายมาไม่ชอบอยากได้ข้างขวามากกว่า
บ้าสะสมรองเท้า
คุยให้หมดเลย
คุยว่ะ
มันเพิ่งเกิดขึ้นเองอะ
อะไรอะ
ก็วันนี้อะผมไปร้องเพลงที่ตลาดหัวมุม
เฮ้ย
ปะโถมีแม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อน
เอาใหม่ ไปร้องเพลงที่ตลาดหัวมุม
เป็นไง
มีแม่ลูกอ่อนเดินขึ้นมาจะมาดูใช่จะดูผมดูคอนเสิร์ตเลย พอผมร้องประโยคแรกเท่านั้นแหละ
ยังไง
เขาร้องกรี๊ดเลยฮะ
แสดงว่าชอบเสียงคุณ
ลูกกันแต่เอ๊ะ
บ้าเอ้ยไปกัดทำไมหน้าหมันเที่ยวดิได้ฟังมั้ยวะ
เร็วๆนะผมไม่มีเวลานะผมต้องเอาปีเสียย้ายไปตั้งหน้าร้านด้วยนะ เร็วๆ
ได้
โอ้ยเนี่ยแบบนี้นะโชว์มาทั้งหมดหนูรู้แล้วยายข้าวโพดจะเลือกใคร
เฮ้ย เลือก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 ใครอะ
เฮ้ยเลือกใครไม่สนใจหรอกเฮ้ยไอ้ใบภู
อ่ะครับพี่
ใบภูมาดิ
ทำไมอ่ะ
นั่นน่ะ
เมียแกเนี่ยลงสองขีดแบบนี้แสดงว่าท้องเหมือนเมียพี่ใช่ป่ะ
เฮ้ย ดีใจด้วย
ไอ้ดีใจด้วย
เดี๋ยวดีใจบ้าอะไรเรา
ทำไมอ่ะ
เมียไม่ได้ท้อง
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
เมียเป็นโควิด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่จะตกใจอะไรเมียผมไม่ได้มา
เฮ้ยไม่มาไม่ต้องกลัวไม่ติดหรอก
แสดงว่าแกไม่ติด
ติด ใครติด
ผม
โอ้โห โหตาเหลือกเลยโห
ไอ้ขึ้นตาแล้วไอ้ขึ้นตาแล้วไปเลย
ไปไป บ้าเอ้ย
โอ้ยมันนี่สองขีด ช่วง พี ที Smiley Corner
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
อุ้ยพี่มะพร้า
อ้าวว่าไงจ๊ะคุณน้อง
ว โอ้ยนี่ ทำผมมาใหม่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะที่เพิ่งไปทำมาจากเชียงใหม่
โอ้โห เล็บเล็บนี่ก็ทำมาใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
เพิ่งทำมาจากสะพานใหม่
ว้าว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 กระเป๋านี่แบรนด์นอกใช่ไหมคะ
ตายแล้วนี่ตาถั่ว
ตาถึงค่ะ
เอาตาถึงเนาะนี่กระเป๋านี่ก็ของใหม่
อุ้ยใหม่อะไรคะ
ใหม่อามี่
เขามีแต่ไมอามี่ค่ะ
หยอกจ้ะแม่อามี่เพิ่งไปเที่ยวกลับมา
อุ้ย
แล้วเธอล่ะชีวิตมีอะไรใหม่ๆบ้างไหม
หนูละคะ
ค่ะ
มีผัวใหม่ค่ะ หยอกเล่นค่ะ
ใจหายหมดเลย
หนูยังไม่มีอะไรใหม่หรอกค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ากาแฟพันธุ์ไทยเวลาเป็นไทยเวลาพันธุ์ไทยเขามีนะคะ
อ๋อเหรอมีอะไรอะจ๊ะ
มีสามเมนูนมข้าวโพดสุดดังเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโพดโกโก้โพดมัทฉะแล้วก็โพดลาเต้ค่ะส่งตรงจากไร่สุวรรณเลยนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ที่กาแฟพันธุ์ไทยทุกสาขาเลยค่ะ
เลิศมากน่ากินสุดๆเอาโพดอะไรดีโพด
มีตั้งสามเมนูเลยนะ
อ้าว
เลยค่ะ
นี่
ดวงฤทัย
ใครดวงฤทัย
อ้าวเนี่ยเธอเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอ
มะพร้าว
อ๋อนั่นแหละ
ฉันไม่ได้เปลี่ยนแกไม่เคยจำชื่อใครได้
นี่เธอฉันน่ะถูกลอตเตอรี่
ว้ายแสดงความตกใจด้วยนะ
ดีใจสิ
ดีใจด้วยนะ
จ้าแต่ว่าความดีใจไม่เท่ากับความสะใจ
เอ้าสะใจอะไรอ่ะ
ก็บ้านข้างๆฉันนะสิเขาว่าชอบดูถูกว่าฉันเนี่ยขับรถเก่านะฉันเผารถโชว์มันเลย
เออ เออสมน้ำหน้าเผารถโชว์ไปเลยแล้วก็ซื้อรถใหม่ขับไปเลยเพราะว่าเราถูกลอตเตอรี่
อืมแต่มันซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อมันลืมเอาไว้ในรถที่ฉันเผา
อ้าวไม่เอาลอตเตอรี่ออกมาก่อน นี่ก็ไม่ได้ขึ้นเงินแล้วสิก็ไม่ได้ถูกลอตเตอรี่ก็กลายเป็นยาจกเหมือนเดิมก็จนเหมือนเดิมโถทำไมไม่วางแผนก่อน
โอ้ยนี่ โอ้โห จะพูดอะไรเยอะแยะเนี่ยนี่มันรถฉัน
เออลืมตัว ฟังแล้วหัวร้อนไงโอ้โหเอาอะไรเย็นๆมาดับดีกว่าเอาโพดอะไรดีเอาโพดลาเต้แก้วหนึ่งแล้วส่วนแกไม่ต้องโพดแล้ว
อืมไม่ต้องพูด
เออไม่ต้องพูดแล้วรำคาญ
นี่ฉันเครียดเนี่ย
โอ้ยตายนึกว่ารวยจะเกาะซะหน่อย
อ้าวเมื่อกี้เจอจะไปไหนแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า โอ้โห เกิดวันศุกร์จุกอกแสนหมกไหม ต้องเป็นไข้เจ็บคอขึ้นสองขีด เดินไปไหนต้องตกท่อหนอชีวิต ฟ้าลิขิตให้แย่
อุ้ยอะไรเนี่ยเจ้าแม่
ตำราบอกเหรอครับเจ้าแม่
ไม่อันนี้มัน
อ้าว